มาดูข้อที่29ครับ นะเด็กๆข้อ29ฮะเป็นเรขาคณิตเนี่ยจะใช้คำว่าอะไรเรขาคณิตจริงๆก็คือพื้นที่นะง่ายๆง่ายๆเขาบอกว่าไงเขาบอกว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั้นนะฮะพูดถึงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี่สบายใจเนาะ นะสบายใจเนาะนะด้านทุกด้านยาวเท่ากันมุมทุกมุมเป็นมุมฉากสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีด้านยาวด้านละ2หน่วยจำนวน2รูปไหนฮะนี่ไงครับเห็นไหมด้านยาวด้านละ2หน่วยจำนวน2รูปนะรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีด้านยาวด้านละ3หน่วยจำนวน2รูปไหน นี่3หน่วยจำนวน2รูปรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมียาวด้านละ4หน่วยจำนวน1รูปไหนนี่ เห็นไหม และสุดท้ายครับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีพื้นที่ไม่ใช่ความยาวนะพื้นที่มากกว่า4ตารางหน่วยจำนวน1รูปนี่ไงครับ นี่ไงครับเนี่ยตรงเนี้ยครับพื้นที่มากกว่า4ตารางหน่วยจำนวน1รูป นะฮะเขาบอกว่านำรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้ง6รูปดังกล่าวมาเรียงต่อกันนะตามที่โจทย์ให้มานะถ้าลากส่วนของเส้นตรงจากจุด x ไปยัง y เห็นไหมจากจุด x ลากไปยัง y ส่วนของเส้นตรงทำให้แบ่งพื้นที่น้องฟังให้ดีครับทำให้แบ่งพื้นที่ออกเป็น2ส่วนเท่าๆกัน แปลว่าอะไรครับพอแบ่งป๊าบน้องเห็นไหมพื้นที่เนี่ยด้านบนเนี่ย กับพื้นที่ด้านล่างเนี่ยเขาบอกมีค่าเป็นไงกัน เท่ากันครับแบ่งพื้นที่บนกับล่างเท่ากันนะจงหาอะไรฮะจงหาค่าของด้าน x y ด้านเนี่ยยกกำลังสองแหมพี่ดอนว่าเนี่ยปีทาโกรัสไม่พ้นแน่ๆเดี๋ยวพี่ดอนขอดูความยาวก่อนนะ พี่ดอนขอดูความยาวก่อนนะเวลาเราเจอลักษณะแบบเนี้ยมันเหมือน ถ้าแต่ก่อนโจทย์ม.ต้นน้องจะเจอนะเดินจากทิศนี้ไปทิศนี้ทิศนี้ไปทิศนี้ทิศนี้ไปทิศนี้สุดท้ายถามว่าจุดปลายห่างจากจุดเริ่มต้นเท่าไหร่จำได้ไหม จำได้ไหมฮะเนี่ยตูก็ใช้เทคนิคต่อให้เป็นสามเหลี่ยมมุมอะไรมุมฉาก เนี่ยบอกเลยครับเทคนิคเดิมของน้องม.ต้นเลย นะต่อให้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเพราะฉะนั้นถ้าพี่ดอนจะหาด้าน x y ยกกำลังสองเนี่ย นะฮะมันมี2เวครับนะต่อให้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากด้านบนนี่ นะแต่ก็จะมีส่วนเกินขึ้นไปนิดนึงเนาะ ไม่มีปัญหาเดี๋ยวค่อยว่านะฮะ นี่นะต่อด้านล่างได้เหมือนกันนะจ๊ะ ไม่ตรง <laughs> สภาพไม่ตรงนะฮะ ชึบ นะเดี๋ยวพี่ดอนขยับนิดนึงชึบ นะฮะแล้วก็อันนี้พี่ดอนให้เป็นสีน้ำเงินละกันเนาะ นะ ตึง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  ตึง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 ตะดึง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 ตึงตึงตะดึงตึงตึงตังตึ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 ง ดอนมิวสิกนะฮะตึงตึงตะดึงตึงตึงเรียบร้อยจ้าเรียบร้อยจ้าพอลากแบบนี้ปุ๊บ นะเขาถามหาอะไรนะถามหา x y กำลังสองน้องใจเย็นๆ concept ของข้อเนี่ยนะข้อนี้เลย concept คือพื้นที่ นะไหนไม่ใช่พื้นที่แบ่งออกเป็นสองส่วนเท่ากันเบลอแล้วนะเห็นโฟกัสเขียวไปเขียวเฉยเลยนะ ไอ้ x y เนี่ยมันแบ่งพื้นที่ข้างบนกับข้างล่างนะเท่ากันออกเป็นสองส่วนนี่คือหัวใจนะ key เลยฮะกุญแจเข้าสู่คำตอบเลย เนี่ยยังไงอ่ะเขาพูดถึงพื้นที่น้องก็ต้องหาพื้นที่ใช่ไหม พื้นที่นะแบ่งออกเป็นสองส่วนเท่ากันแต่เดิมน้องจำได้ไหม เขาให้มาทั้งหมดกี่รูปนะน้องดูดีๆ6รูป นะนี่2คูณ2 2รูป3คูณ3 2รูปนะ4คูณ4 1รูปแล้วก็อะไรคูณอะไรไม่รู้งั้นพี่ดอนให้เป็น n นะ นะกว้าง n ยาว n นะจริงๆ area หรือพื้นที่ทั้งหมดพี่ดอนเขียนก่อนพื้นที่ทั้งหมด ดูนะ พื้นที่ทั้งหมดและถูกแบ่งครึ่งนี่ก็แปลว่าหาร2นะ ทั้งหมดก็คืออะไรฮะนี่2คูณ2ใช่ปะ นะก็คือ2กำลัง2บวก2กำลัง2ใช่ไหม นะพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสคือด้านคูณด้าน นะ2 2นะ2 2นะฮะแล้วก็3กำลัง2ใช่ไหม นะกว้าง3ยาว3อีก2รูป นะ4กำลัง2 1รูปและ n กำลัง2นี่คือ area ทั้งหมด นี่คือ area ทั้งหมดนะฮะได้เท่าไหร่เอ่ยเด็กๆแล้ว นะ n กำลัง2บวกอะไรฮะ4 3กำลัง2ได้9นะ2กำลัง2ได้4ก็กลายเป็นเจ้า n กำลัง2บวกอะไรฮะ12กับ18นะฮะ30สวยๆนะฮะ12กับ18 30นะฮะอ่ะมาเรียบร้อยแปลว่าพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยนะฮะคือ n กำลัง2บวก30นะ n กำลัง2บวก30นะฮะบวกอีกรอบซิอีกรอบซินะจะได้สบายใจฮะอันนี้4อันนี้4เห็นไหมเห็นไหมมี2รูปนะอันนี้9อันนี้9เห็นไหมเห็นไหมมี2รูปนะอันเนี้ย4 4 16มี1รูปอ้าว4 4 16กำลัง2พี่ดอนหายนะฮะเติม <laughs> I'm sorry I'm sorry เฉยเลยนะ4 4 16แล้ว16หายไปไหน <laughs> นะเดี๋ยวพี่ดอนขอเติมก่อนนี่ตรงนี้ นะ4แสดงว่าขาดไปเท่าไหร่เนี่ย16ตอนแรกเป็น4เนาะบวกไปอีก12เนาะเป็น42นั่นเกือบไปแล้ว นะบวก42เอาละนี่คือพื้นที่ทั้งหมดก่อนนะเช็คทุกครั้งนะไม่มั่นใจเช็ค1ครั้งเช็ค2ครั้งนะฮะเพื่อความชัวร์เพราะน้องเขียนทุกข้อน้องต้องได้คะแนนนะอ่ะพอเสร็จปั๊บเรียบร้อยแล้วครับนี่คือพื้นที่ทั้งหมดแล้วเมื่อกี้เขาบอกว่าไงนะเขาบอกว่าไอ้ เส้น XY เนี่ยมันแบ่งพื้นที่ออกเป็นครึ่ง ครึ่งก็คือครึ่งหนึ่งของอันนี้เอางี้ฮะนะพี่ดอนหาแค่ด้านบนหรือหาแค่ด้านล่างก็ได้ เพราะมันคือครึ่งหนึ่งของ n กำลัง2บวก42พี่ดอนเชื่อว่าแก้หา n ได้ไม่ยากนะจะเอาบนก็ได้เอาล่างก็ได้นะไม่ว่ากันนะนั้นพี่ดอนขออนุญาตนะโฟกัสไปที่ด้านล่าง เด็กๆเห็นไหม นะโฟกัสไปที่ด้านล่างสวยๆเนี่ยด้านล่างเนี่ยด้านล่างเนี่ยเนี่ยพื้นที่เบอร์เฮอร์เนี่ย ชื่อ บางคนบอกโอ้ยเขาไม่ได้เอาทั้งหมดรู้ <laughs> รู้ไม่ได้เอาทั้งหมดเดี๋ยวค่อยลบออกก็ได้หรือน้องบอกไม่เอาอะเอาแค่นี้พอ แหมน้องเป็นคนตรงนะฮะ โอ้โหไปนั่งบวกกันตาปลิ้นเลยลูกเนี่ยฮะ ทำลูกเล็กทีละอันเนี่ยเป็นไงอะโต้ยเหนื่อยครับเอางี้ครับพี่ดอนเอานะฮะพี่ดอนระบายหมดเลยเอาหายไปแล้วระบายใหม่ระบายหมดเลยคือหาพื้นที่ครึ่งหนึ่งตรงนี้เลย แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ดอนลบอะไรออกลบบริเวณที่ไม่เอาออกแล้วบวกตรงนี้เข้าไปจบไหม จบ ง่ายๆนะจะมานั่งคิดทีละอันทีละอันโอ้ตายนะน้องนะเอาละพี่ดอนขออนุญาตระบายก่อนนะ ระบายแบบระบายเต็มก่อนนะเด็กๆอย่าเพิ่งไวๆนะจ๊ะลูกนะ เพราะมันมีบริเวณที่เราไม่เอาเนาะ มีบริเวณที่เราไม่เอาเอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อน เต็มเต็มก่อนแล้วก็ตรงนี้โตยเนอร์ชืบชืบชืบ อ่ะมาเนี่ยพื้นที่ครึ่งหนึ่ง พื้นที่สีชมพูฮะ พี่ดอนเขียน area หรือพื้นที่สีชมพู จึ๊บจึ๊บเท่ากับ เด็กๆง่ายๆเศษ1/2คูณฐานคูณสูงนะฮะ1/2คูณฐานเอ๊ะฐานยาวเท่าไหร่ไม่ยากฮะจริงๆเขาบอกมาเกือบหมดนะฮะตรงนี้ n ใช่ไหมนะตรงนี้3นะแล้วข้างบนนี่4จริงๆเด็กๆต้องทยอยลงนะอะไรที่พอรู้ก็ลงไปนะพอรู้ก็ลงไปอย่างอันเนี้ยนะฮะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด3คูณ3เด็กๆก็ลงข้างๆด้วยอ่ะ3นะจ๊ะเห็นไหม3นะจ๊ะ พอลง3นะจ๊ะปั๊บเนี่ยเด็กๆยิ้มทันทีครับอันนั้น3อันนั้น4รู้ทันทีฮะตรงนี้7ถูกไหม แล้วตรงนี้อะไรตรงนี้ n เห็นไหมเพราะฉะนั้นรู้แล้วฮะฐานคือ n บวก7นะเศษ1/2คูณ n บวก7เห็นไหม เศษ1/2คูณฐานคูณอะไรคูณสูงสูงอะไรสูงตรงนี้ นะฮะรู้ไหมดูฝั่งนู้นฝั่งนู้น ฝั่งนู้น n นะฝั่งนี้รู้อะไรบ้างฝั่งนี้รู้3ฝั่งนี้รู้3จริงๆรู้ครับ6ใช่ป่ะ ใช่เปล่าเนี่ยทั้งหมดเนี่ย6นะ6รู้ได้ไงก็นี่ไงลูกอันนี้3อันนี้อีก3ชัดแหววชัดแหวว1ส่วน2คูณฐาน n บวก7คูณสูง6นะแต่อย่าลืมฮะนะเด็กๆต้องลบออกครับเพราะบริเวณนี้ไม่เอา แล้วถามว่าลบบริเวณนี้ทำไงไม่เห็นยากเลยครับน้อง <laughs> ไม่เห็นยากเลยครับน้องน้องก็ลบตรงนี้เลย แล้วเดี๋ยวค่อยบวกตรงนี้กลับมาใช่ไหม นะถามว่าลบตรงนี้ทำยังไงไม่เห็นยากครับเท่าไหร่ครับ7ใช่ไหม เด็กๆนะฮะทั้งหมดเนี่ย7เนี่ยทั้งหมดเนี่ย7นะตรงนี้เอาไป3เหลือเท่าไหร่พูดเหลือ4นี่พี่ดอนลงนี่เลย4นะตรงนี้3 4 3 12ถูกป่ะ เนี่ยพื้นที่ตรงเนี้ยนะลบไปก็ไปลบไป12แต่ตรงนี้อย่าลืมนะตรงนี้เอาอยู่นะตรงนี้ area 4นะจ๊ะ area 4มัน12ลบไปซะ4เหลืออะไร นะ12ลบไปซะ4เหลืออะไรเหลือ8ใช่ไหมนะพื้นที่สามเหลี่ยมครึ่งหนึ่ง นี่ ครึ่งหนึ่งของรูปทั้งหมดนะฮะพื้นที่สามเหลี่ยมเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงฐานเท่าไหร่ฐาน n บวก7สูงเท่าไหร่สูง6นะเสร็จแล้วลบบริเวณนี้ออกไปมันก็คือ12ลบไป4เหลืออะไรครับเหลือ8บวกบริเวณที่มันห้อยลงมาอย่าลืมพื้นที่ตรงนี้เท่าไหร่ครับ4บวกเข้าไปด้วยเนี่ยครับนี่คือพื้นที่สีชมพูซึ่งนะฮะเด็กๆตัดออกมาสวยๆฮะ2ตัด6ได้3 3คูณ n ได้ 3n บวก7 3 21ลบ8บวก4ได้ลบ4กลายเป็น 3n บวก17นี่คือพื้นที่ครึ่งหนึ่งของทั้งหมด ใช่ไม่ใช่ นะนี่คือพื้นที่ครึ่งหนึ่งของทั้งหมดเพราะฉะนั้นเด็กๆครับเด็กๆดูให้ดีฮะ นะพี่ดอนจะขึ้นสมการขั้นสุดท้ายแล้วฮะ นะจะได้ พื้นที่สีชมพู มันคือครึ่งหนึ่งของพื้นที่ทั้งหมดจบไหมน้อง ปิดจ็อบไหม พื้นที่สีชมพูเขาบอกฮะว่าเส้น x y เนี่ยมันแบ่งครึ่ง นะฮะสีชมพูนี่แปลว่าลบไอ้ที่ไม่เอาออกไปแล้วนะ มันคือครึ่งหนึ่งของทั้งหมด จบน้องปิดจ็อบสวยๆ2หารแยกขึ้นมาฝั่งนี้ กลายเป็น 6n บวก34นะฮะฝั่งนู้นเหลืออะไรครับ ฝั่งนู้นเหลือ n กำลังสองบวก42นะ แล้วเสร็จแล้วยังไงต่อฮะเด็กๆ ย้ายไปฝั่งเดียวกันเนาะชื่อฝั่งนี้เป็น0แล้วกัน เป็น n กำลังสองลบ 6n 34 ย้ายไปลบนะ42ลบ34เหลือ8นะฮะ แยก factor สวยๆ ได้อะไรเอ่ยนะ n ลบ4กับ n ลบ2เพราะฉะนั้น n จะเป็นใครไปไม่ได้ 4 กับ 2 นะฮะ เอ๊เป็นได้ทั้ง 4 ทั้ง 2 เลยเหรอ เด็กๆ ถ้า n เป็น 2 เนี่ย area จะเป็น 4 ซึ่งเด็กๆ เห็นไหม เขาพูดตั้งแต่แรกมาแล้วว่า ไอ้พื้นที่เนี่ย ไอ้สี่เหลี่ยมรูปสุดท้ายเนี่ยมีพื้นที่มากกว่า 4 เพราะฉะนั้นชัดเจนนะพื้นที่มากกว่า 4 แสดงว่าแต่ละด้านไม่ได้ยาว2อะถ้าแต่ละด้านยาว 2 มัน 2 2 4 เนาะ มันไม่ได้ มันต้องมากกว่า 4 จบ แสดงว่า n เป็น 4 เรียบร้อยครับนะฮะ ถ้า n เป็น 4 ก็แปลว่ารู้แล้วเนี่ย รู้แล้วเนี่ย เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมสวยๆเนี่ย7บวก4เป็น 11 ด้านนี้ 11 ด้านนั้น 6 หา x y กำลัง2ได้ไหม สบายมาก ทฤษฎีบทปีอะไรลูก ปีทาโกรัส สิ่งที่โจทย์ถาม x y กำลังสองเท่ากับนะใส่วงเล็บซะหน่อยฮะ กันพลาดนะปีทาโกรัสเร็ว6กำลังสองบวก11กำลังสองเห็นไหมนะ6กำลังสองบวก11กำลังสอง6 6 3 16 11กำลังสองได้121บวกกันโบ๊ะบะโบ๊ะบะได้157ตบมือให้ตัวเองครับ เห็นไหมไม่ยากไม่ยากบอกแล้วนะ ไม่ยากนะจ๋า